ฟังก่อนฟังก่อนเห็นไหมไปเปิด YouTube ไทยพาเที่ยวตอน
เปิด YouTube ให้ไปเปิด YouTube ดู
อี พีหนึ่งสอง
แทนพาเที่ยวแทนพาเที่ยว
อ่าเห็นปะ พาโซ ไปดูมันเป็นประเทศที่แบบว่าหาอะไรแดกยากใช่ปะแต่เป็นประเทศที่มันต้องไป
ไปแล้วตาตาหลับอ่ะ
แล้วมันหนาวแต่กูใส่เสื้อยืดได้
มันอีกหนึ่งโลกเลย
มันหนาวไม่รู้ว่าทริปนี้ถ้าไปกับพวกฉันบอกเลยค่ะว่าแน่น
โลซา โลซาแน่น
โลโลซ่ามึงไม่มีมาม่าเป็นโลซ่ามีอุ่นความร้อนมีกำมะถันไปพร้อมอีสัตว์อยู่ปุ๊บไม่ได้แดกยังไม่เคยดูช่องแทนพาเที่ยว
เคยเปิดแทนพา
เปิดแทนมณีพาเที่ยวมาเที่ยวที่ร้านคุณอาทะเลดองสาขาสามย่านเราปิดร้านค่ะ อยากไปใช่ไหมคะอาค่ะเรามาจำทัวร์ก่อนนะคะอันดับแรกเลยนะคะมาจำก่อนนะคะ
อยากไป
สองพันห้าหรือ exclusive แบบพรีเมียม
กรุ๊ปนี้มีดาราไหมกรุ๊ปนี้มีดาราไหม
สองสองสามห้าหรืออีไอเนี่ยนะคะ อาดา ร้านที่สองค่ะวันนี้นะคะมาที่ร้านน้ำเต้าหู้กับครูระเบียบค่ะเราเอาครูระเบียบมาแล้วค่ะเนี่ยครูระเบียบมาแล้วค่ะครูระเบียบ
ไอ้ชุดว่ายน้ำผมสั้นอีดอกนมหนูเนี่ย
โกยเนาะโกยนะคะ
แต่เดี๋ยวตั้งกลับบ้าน
กลับบ้านเหรอไม่แดกแล้วค่ะกลับบ้านเพราะอิ่มมากนี่นะคะกูกินปะ
ก็ไม่มีใครกิน กิน กินค่ะ
บางคนกินบางคนไม่กินนะคะถ้ากบฝากกลับบ้านนะคะรวมอายุกันตอนนี้ก็หลายร้อยปีนะคะตอนนี้นะก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าข้างในเมนูอะไรเด็ดๆบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะบาย คุยก่อน
บอกว่าแบบช่วงเทรนอะที่แบบ
สอง
ถ้าเราไม่ช่วยเพื่อนเราเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ขนมหน้าร้านนี่ หมดแล้วค่ะนะคะก็กินยังไวมากค่ะกระเทยกินไวมากนะคะร้านนี้นะคะเอากินกันเยอะแยะมากมายเลยวันนี้นะคะกระเทยรวมตัวกันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะบอกเลยค่ะว่าปีหน้าเที่ยวคลิปเที่ยวจุกๆจุกมากค่ะแล้วมาดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้บ๊ายบาย